เอามาครับ แบบซ่อนคานโผล่มาแต่หัวนะหน้าร้าน 5,000 บาท มาติดตั้งฟรีนะครับลูกค้าเจ้านี้อยู่ไม่ไกลนะ อยู่เขต นครราชสีมาเนาะ หมวกเหล็กสระบุรี อยู่ไม่ไกลนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตรงเป๊ะนะพอดีเป๊ะเลย ยิ่งกว่าจับวางอีก พอดีเป๊ะเลยนะ ดูนะ แบบซ่อนคานโผล่มาแต่หัวนะครับ ตัวนี้นะขาเดิมนี่นั่งแท่นพอดี สนิทพอดีนะ ยึดน็อตข้างละ3ตัวด้านข้างนะ เราให้ดูว่าเรายึดด้านข้างนะครับข้างละ3ตัว ด้านล่างเนี่ยเราไม่นิยม <laughs> เราบอกเลยเราไม่นิยมด้านข้างอ่ะ มันจะฉีก ดูนะโผล่มาแต่หัวแบบนี้ ตัวนี้นะถอดเก็บได้ ดึงสลักตัวนี้ออกนะ แล้วดึงชุดนี้ออกจะโผล่มาแค่นี้ เสียดายตัวเนี้ยเราทำโผล่มาเยอะเกิน เพราะว่ารุ่นแรกอะมันมุบอยู่ด้านใน ตัวเนี้ยรุ่นแรกอะมันจะมุบอยู่ด้านในมันจะไม่โผล่มาเลย ตัวเนี้ยเราขยับความยาวมันมานิดนึงมันเลยโผล่มาหน้าป้ายทะเบียนนะเดี๋ยวเราดึงให้ดู ลูกค้าบอกไม่รีบ ถอดให้ดูโอ้ล็อกไปซะแล้ว เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะ นี่ เป็นแบบนี้ครับ ดูนะครับฟิตฟิต ฟิตเลยนะ เป็นแบบนี้ครับ ถอดหัวแล้วจะเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป สลักใส่ ไม่ใช้ก็ถอดเก็บ แบบนี้นะครับ หรือจะไปต่อทะเบียนอะไรแบบนี้ถอดออกได้ สินค้าช่างบี้นะครับ โลโก้แม่มดซิ่งนะ อยากรู้ว่าทำไมเป็นแม่มด <laughs> ทักมาถามได้ ทำไมเป็นแม่มดช่างบี้ เรามีคำตอบให้นะ อยากรู้ทักมาถามได้เลยตัวนี้นะ อีซูซุ 1.9 เนาะ 1.9 ยังเป็น D-Max อยู่นะใส่ได้ สั่งไปติดตั้งเองได้เลย ก็ปั้มอยู่พักอ่ะ <laughs> เราบอกเลยว่าปั้มอยู่พักอ่ะ ก็มีติดตรงนั้นติดตรงนี้บ้างนิดหน่อยนะแต่เข้าได้ใส่ได้นะภาพรวมออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ วีโก้หรือรีโวมีนะ วีโก้หรือรีโวเนี่ยเอาไปใส่เนี่ยเป๊ะเลย เรารับประกันเลยว่าเป๊ะ เพราะว่าเราเคยสั่งลูกค้าเคยสั่งเราไปใส่แล้ว ทักมาบอกว่าช่างบี้โคตรเป๊ะเลยอะ ไปใส่เองได้ง่ายๆเลยนะ เอาดูนะมาแล้วติดตั้งหน้าร้าน แบบซ่อนคานโผล่มาแต่หัว ตัวนี้เสนอราคาหน้าร้านนะ 5,000 บาท ลูกค้าไปดูแถวสมุทรสาครแถวกาญจนบุรีไว้ <laughs> บอกไปไม่ไหวมันไกลโชคดีมาเจอช่างบี้นะ ไกลจากบ้านไม่กี่กิโลเป็นทางผ่าน บอกว่าวิ่งผ่านประจำไปรับแฟนทำงานอยู่เอาฝากขอบคุณลูกค้ามาก เอาให้ลากเงินลากทองเข้าบ้านครับ